ก็ได้เคย สวัสดีค่ะ นอนอายนอนเอยอ ตาเห็นสะ อา สระอำหมอ แต่ดีมันเอาสะ สระอำหมอเนี่ย บทที่สิบห้า เอาบทที่สิบสี่ เอา อา สระอำ สระอำ อำ อำ มันเนี่ย สระอำไหม วิธีอ่าน ลำ อ่านว่า ลออำ ลำ อย่างนี้ ลำ ลออำ ลำ สระอำหมอ ดำ ดออำ ดำ ขำ ขออำ ขำ กำ กออำ กำ ซำ ซออำ ซำ คำ คออำ คำ นำ นออำ นำ ดำ ดอ เอ้ย ดำก็ต่อ ตำ อันนี้ต่อเต่า ตำ ตออำ ตำ ทำ ทออำ ทำ อำ ออำ อำ อันนี้อ๋อ อ่า ฝึกอ่านเป็นคำนะ ลำไย ลำไย ลออำ ลำ ยอไอ ไย ลำไย สีดำ สีดำ สออี สี ดออำ ดำ กำไล กำไล กออำ กำ ลอไอ ไล กำไล สำลี สำลี สออำ สำ ลออี ลี สำลี ตำรวจ ตออำ ตำ รออัว จอรวด ตำรวจ อำเภอ อำเภอ ออำ อำ พอเออ เพอ อำเภอ อันนี้ติดตามอ๋อ อ่า อันนี้สะ สระอำหมอ อ่า แล้วปิวกดติดตามปูเนาะ ได้ยอสะปูเมียว อันดาแต่ในแค่นี้ก็ได้เคยไอ้ยอ